เรา พูดเรื่อง torque ไปแล้วนะฮะ คราวนี้จะขึ้นตัวอย่าง จากรูปนะฮะ รูป A ก็คือรูปนี้นะฮะ เขาบอกว่า show uniform disc จากรูป A เนี่ยนะฮะ เขาบอกว่า มี uniform disc ก็คือเป็นแผ่นจานเป็นล้อนะฮะ คล้ายๆรอกนะ ซึ่งมีมวล M ใหญ่ นะฮะ มวลนี้มีขนาด สองจุดห้า กิโลกรัม รัศมี ของแผ่นจานอันนี้คือ ยี่สิบ เซนติเมตรนะฮะ เพราะฉะนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ สี่สิบ เซนก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่มาก Mounted on a fixed horizontal axis คือมันยึดอยู่ในแนวแกนนอนนะฮะ ไอ้แกนแกนหมุนอยู่ในแนวตรงนี้ ซึ่งซึ่งอยู่ในแนวนอนนะฮะ อยู่ในแนวนี้ ซึ่งอยู่ในแนวนอน แนวดิ่งคือขึ้นไปในแนวนี้ A block with mass M นะฮะ เรามีมวลก้อนหนึ่ง มวล M เล็ก เท่ากับ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม แหงแขวน แขวนด้วย massless cord ก็คือเชือกที่ไม่มีมวลนะฮะ เรามวล M เล็กเนี่ยมาแขวนไว้ That is wrapped around the rim of the disc นะเชือกอันนี้จะพันอยู่รอบๆแผ่นจานนะฮะ แล้วถึงห้อยลงมาที่มวล M เล็ก เขาให้หา ความเร่งนะฮะ acceleration of the falling block ความเร่งของมวล M เล็กนะฮะ falling block the angular acceleration of the disc ความเร็วความเร่งเชิงมุมของแผ่นจาน and the tension in the cord แรงตึงในเส้นเชือก ขณะที่มันกำลังเคลื่อนที่ลงมา The cord does not slip ก็คือเชือกเนี่ยจะพันแน่นอยู่กับแผ่นจานนะฮะ ขณะที่เชือกค่อยๆคลายตัวลงมาก็หมายความว่าจานต้องหมุน แล้วระยะทางที่ขอบจานที่เคลื่อนที่กับเชือกที่คลายตัวจะต้องเท่ากันนะเพราะมันไม่มีการถลายของเชือก ที่คล้องรอบแผ่นจาน And there is no friction at the axle ก็คือที่แกนหมุนของแผ่นจานอันนี้ไม่มีความฝืดนะฮะ แต่เราบอกว่าแผ่นจานมีมวล สองจุดห้า กิโลกรัมเพราะฉะนั้นมันมี moment of inertia อยู่นะโจทย์ข้อนี้จะมีทั้งการเคลื่อนที่เชิงเส้นและการเคลื่อนที่เชิงมุมเข้ามาเกี่ยวข้องกัน เรามีสมการของการเคลื่อนที่เชิงเส้นนะฮะคือถ้าเรามาดูรูปอันนี้ก็คือมวลก้อนนี้จะถูกแรงกระทำคือมี เอ็ม จี กระทำลงแล้วมีแรงตึงในเส้นเชือกกระทำขึ้นนะฮะถ้าเป็นแบบนี้เพราะนั้นเราจะได้สมการตามกฎข้อที่สองคือแรงเนื่องจากว่าแรงอันนี้นะฮะทิศทางขึ้นเราให้เป็นบวกนะฮะทิศทางลงเราให้เป็นลบเพราะฉะนั้นเราจะตั้ง T ซึ่ง T เนี่ยถึงแม้มันมีค่าน้อยกว่า เอ็ม จี วัตถุเคลื่อนที่ลงแน่ๆเราเรารู้ว่านี้วัตถุมีแต่ทางเคลื่อนที่ลงไม่ไม่มีทางเคลื่อนที่ขึ้นได้แต่เรากำหนดทิศขึ้นเป็นบวกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้ง T เป็นบวกแล้วลบด้วย เอ็ม จี นะฮะอันนี้จะเป็นแรงลัพธ์ที่กระทำกับมวล M เล็กและมวล M เล็กก็จะเกิดความเร่งนะเท่ากับ เอ็ม เอ แรงลัพธ์ที่กระทำกับมวล M นะฮะจะทำให้เกิดความเร่งของมวล F เท่ากับ เอ็ม เอ อันนี้คือสมการเชิงเส้นที่เราตั้งมาได้หนึ่งค่าแล้วเราย้อนกลับมาดูสมการเชิงมุมที่เกิดจากแผ่นจานตัวนี้เกิดการหมุนนะเมื่อแผ่นจานมีการหมุนเราก็จะมีสมการ torque เท่ากับ I alpha โดย torque นี่เราบอกว่าเท่ากับ R cross F ถ้าเมื่อไหร่มันหมุนทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกหมุนตามเข็มนาฬิกาเป็นลบทีนี้ torque วันนี้เนื่องจากแรงตึงในเส้นเชือกกระทำกับรัศมีซึ่งมีจุดศูนย์กลางการหมุนอยู่ที่จุด O ใช่ไหม R คือเวกเตอร์นี้ cross กับ F ซึ่งเป็นแรง T ลงคุณก็จะได้โมเมนต์จะได้ torque นะฮะมีทิศพุ่งลงนะฮะ R cross F มีทิศพุ่งลงซึ่งเป็นทิศตามเข็มนาฬิกา torque ก็จะติดลบใช่ไหมเพราะนั้นก็คือมีค่าลบ ที อาร์ นะฮะเพราะ torque มีค่าติดลบลบ ที อาร์ มีค่าเท่ากับ I alpha I คือ moment of inertia ของแผ่นจานซึ่งจานมวล M รัศมี R moment of inertia คือเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม อาร์ กำลังสองแล้วคูณอยู่กับ alpha ความเร่งเชิงมุม จากอันนี้ เราลองมาดูนะถ้าเราย้าย R ลงมาหาร เราจะเป็นได้เศษหนึ่งส่วนสอง M R alpha ใช่ไหม R ตัวนี้ตัด R กำลังสองก็เหลือ R alpha แต่ R alpha ถ้ามันเร่งด้วยความเร่งเชิงมุมตรงนี้ alpha คูณกับรัศมี R มันจะได้ระยะทางในแนวขอบของแผ่นจานระยะทางที่มันคลายตัวตามแนวของแผ่นจานจะเท่ากับ ความเร่งที่มวลก้อนนี้เคลื่อนที่ลงมาด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน R alpha มาเป็น A ความเร่งเชิงเส้น นะฮะเพราะว่าเชือกมันยาวคงที่เมื่อตัวนี้หมุน ตรงขอบมีความเร่งเท่าไหร่มวลอันนี้ก็มีความเร่งเชิงเส้นลงมาด้วยค่าเดียวกัน แทนค่าลงมาเราจะได้ T เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม เอ การที่ T มีค่าติดลบ หมายความว่าไง ในรูปนี้เนี่ย A มันจะออกมาติดลบใช่ป่ะ เพราะว่า A มีทิศลงอ่ะเราให้ทิศขึ้นเป็นบวก A มีทิศลงเพราะฉะนั้นติดลบคูณกับลบเราก็จะได้ tension ที่มีค่าเป็นบวกนะแรงตึงมันกำลังกระทำขึ้นข้างบนมีค่าเป็นบวก ทีนี้ ถ้าต่อมาเราเอา T ตัวเนี้ยที่เราได้เนี่ยเข้าไปแทนในสมการหนึ่ง เราก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม เอ ตัวเนี้ยนะแทนเข้าไปในนี้ลบ เอ็ม จี เท่ากับ M เล็ก A ตรงนี้นะฮะ จากนั้นย้ายตัวนี้เข้ามาอยู่ฝั่งนี้ แล้วเอา A ตัวร่วมออกข้างในก็จะเหลือวงเล็บ M เล็กบวก M ใหญ่ส่วนสอง ย้าย M เล็กบวก M ใหญ่ส่วนสองมาหารลบ เอ็ม จี ทางนี้เราก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมา ใช่ไหมฮะ เพราะนั้นก็จะได้ A อยู่ในเทอมของ G นะ เนื่องจาก G มีทิศลงมีทิศติดลบคูณกับลบนะฮะ นะได้ ได้ G มีขนาดลบใช่ไหม เอ่อ G G มันเท่ากับ เก้าจุดแปด นะฮะ แทนลงไปแล้ว สอง เอ็ม M เล็กคือ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม M ใหญ่ สองจุดห้า กิโลกรัม แทนค่าลงไปเราจะได้ความเร่งของมวล M เนี่ยเท่ากับลบ สี่จุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง มีค่าประมาณครึ่งหนึ่งของความเร่งจากแรงโน้มถ่วง ถ้าคุณปล่อยให้ตกอิสระ มันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองแต่ทีนี้มันม้วนแผ่นจานอยู่ พลังงานของมันที่เปลี่ยนจากพลังงานศักย์เป็นพลังงานจลน์ ถูกเปลี่ยนมาเป็นพลังงานจลน์ในการหมุนของตรงนี้ส่วนหนึ่งทำให้ความเร็วเชิงเส้นของมันมีค่าลดลงนะฮะ ถ้าดูต่อมาว่า T มีค่าเท่าไหร่ถ้ารู้ค่า A แล้วแทนค่าตัวนี้ลงไป A ติดลบนะฮะ ก็จะได้ค่า T เท่ากับหกนิวตัน คุณจะเห็นว่า มวลก้อนนี้ มีมวล หนึ่งจุดสอง กิโลใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ประมาณ สิบสอง นิวตัน แต่มันถูกแรงดึงของ T หก นิวตันเพราะฉะนั้นมันก็ลงมาประมาณหกนิวตัน ซึ่งลดลงประมาณครึ่งหนึ่งความเร่งมันก็เลยเหลือประมาณครึ่งหนึ่งด้วยนะฮะ ถ้าครึ่งพอดีนี่มันควรจะ สี่จุดเก้า ไม่ไม่ไม่ใช่ สี่จุดแปด นะฮะ ค่ามันโดยประมาณนะฮะ ทีนี้อัลฟาเท่ากับ A ส่วน R เนื่องจาก A เท่ากับลบ สี่จุดแปด หารด้วยรัศมีของแผ่นจาน คุณก็จะได้อัลฟาเท่ากับลบ ยี่สิบสี่ เรเดียนต่อวินาทีกำลังสอง อันนี้เป็นโจทย์ที่ผสมระหว่างการเคลื่อนที่เชิงเส้นกับเชิงมุมร่วมกันนะฮะ ทำให้ จำเป็นที่จะต้องลิงก์สองสมการเข้าด้วยกันไอ้ตัวที่โยงมันเข้าด้วยกันก็คือตัว A กับตัวอัลฟาคูณกับ R มันจะมีค่าเท่ากันถ้าไม่มีการสลิปไม่มีการถลายนะฮะ เนื่องจากเชือกมันไม่ได้ยืดออกไม่ได้หดเข้า อันนี้ก็เป็นโจทย์แบบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว อาจารย์กชานนท์บอกว่าจะจะเอา lecture note ที่ผมเขียนเนี่ยลงไว้ใน Facebook ให้พวกเราเข้าไปดูได้นะฮะ งานกับพลังงานจลน์ของการหมุนนะฮะ ทีนี้เรามาดูนะฮะว่า ถ้าเรามีแรง F กระทำกับวัตถุนะฮะ rigid body ก็คือวัตถุที่มันแข็งเกร็งมันไม่มีความยืดหยุ่นยืดตัวไม่ได้เนี่ยนะฮะมวล M ให้เคลื่อนที่ด้วยความเร่งไปตามแกนหนึ่ง นะ แรงนั้นกระทำต่อวัตถุทำให้วัตถุเปลี่ยนค่าพลังงานจลน์ ถ้าสมมติว่ามีเพียงพลังงานจลน์ พลังงานของก้อนวัตถุ เท่านั้นที่เปลี่ยนนะเราจะทราบความสัมพันธ์ว่า พลังงานจลน์ที่เปลี่ยนนี้จะมีค่าเท่ากับงานที่เราใส่ลงไปเหมือนเหมือนกับกรณีของการเคลื่อนที่เชิงเส้นเหมือนกันนะฮะ แต่อันนี้พลังงานถูกเปลี่ยนไปเป็นการเคลื่อนที่เชิงมุม นะฮะ เป็นพลังงานจลน์ที่เกิดจากการหมุนของก้อนวัตถุ ซึ่งแต่ละอนุภาคก็จะมีความเร็ว v ที่ค่าต่างๆกัน เราก็จะได้ว่า เป็น delta K ก็คือ เค เอฟ ลบ เค ไอ นะ final kinetic energy ลบด้วย initial kinetic energy จะเท่ากับงาน แต่งานนี้เท่ากับ integrate F dx เพราะ คุณใส่แรงเข้าไปนะ แล้วก็ระยะทางเคลื่อนที่ displacement เข้าไป นะก็เป็น F delta x ถ้าต้องการหา power มันก็เป็น F dx by dt ถ้าแรงเป็นแรงที่คงที่นะฮะ มันก็จะมีแต่ x ที่เป็นระยะทางที่เปลี่ยนตามเวลา dx by dt ก็ได้เป็นความเร็วนะ เพราะฉะนั้นเราออกแรงกระทำคงที่แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v อันนั้นคือเราใส่ power ลงไปเท่ากับ F คูณกับ v นะฮะ ทีนี้ถ้าเป็นการหมุนบ้าง K จะถูกเปลี่ยนเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง I omega square นะฮะ ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง I omega square F นะฮะ เป็น final state ลบด้วย kinetic energy จากการหมุนของ initial state นะ ภาวะเริ่มต้นเท่ากับงาน แต่งานอันนี้ เนื่องจาก ถ้าเป็น เอ่อ เป็นการออกแรงกระทำนะฮะ มันก็จะขึ้นกับ displacement ที่มันเคลื่อนที่ไป แต่ถ้าเราออก อะไรใส่ torque เพื่อให้เกิดการหมุนใช่ไหม displacement ของมันก็คือซีตานะฮะ มุมที่กวาดไปเป็นเรเดียน tau d theta คุณ integrate